ทำงานแล้ว นะ เดี๋ยวเราย้ายฝั่ง เมื่อกี้เทสฝั่งนี้นะครับนี่ต่อสายไปฝั่งนี้ ย้าย มาแล้วนะย้ายมาฝั่งนี้แล้วนะครับขั้วบวกลำโพง มาดูว่า ฝั่งข้างซ้ายนะครับจะดังไหม หมุนวอลลุ่มขึ้นไป นี่เลย โอ้ แรงแรง โอเค ดังปกติ นะครับทั้งสองฝั่งเนาะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในเครื่องโดยสังเขปนะครับ ตอนนี้จะใช้ Switching Power Supply นะครับ หกพัน วัตต์นะครับ ถ้าคิดเป็น วี เอ ก็อยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย วี เอ นะครับ นี่เป็น Balance Input ครับเนี่ย ก็เป็น Balance Input ที่กำจัด อันน้อยนะครับแล้วก็กำจัดเสียงรบกวน แล้วก็ตัดความถี่ต่ำที่ต่ำกว่า ยี่สิบ เฮิรตซ์ออกไปได้นะครับตัวนี้ มีวงจร low pass filter ประมาณนั้นครับ เพราะว่าหูเราได้ยินตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ขึ้นไปถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะครับ ก็ มันไม่มีประโยชน์ก็ตัดทิ้งไปเดี๋ยวมันจะออกสู่ลำโพงทำให้ลำโพงเรา ทำงานหนักด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมอ่า เนื่องจากอาการน่าจะไฟกระชากนะครับ พังสองฝั่ง นะครับ ตัวนี้ไม่พัง เอา ปิดบ่นี่ โอเค